าษาไทย และร่วมใจกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเพื่ออนุรักษ์ภาษาไทยให้เป็นเอกลักษณ์ของ ชาตินะคะคู่ชาติไทยของเราสืบไปดังนั้นโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดงโดยการนำของท่านผู้อำนวยการขันทองเดชพันธ์ท่านรองผู้อำนวยการหารสุภารหันและท่านรองผู้อำนวยการบริบูรณ์ปัญญานะคะและคณะครูทุกท่านนั้นร่วมแรงร่วมใจกันเห็นความสำคัญของภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาตินะคะเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติของเราจึงจัดวันภาษาไทยขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ นะคะผู้ปกครอง จะเห็นว่านะคะขณะนี้แม้ฝนกำลังจะโปรยปลายลงมาบ้างแต่นะคะ ทั้งคณะครูนักเรียนไม่ย่อท้อนะคะเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันที่จัด งานวันภาษาไทยนะคะ และเราจะจัด งานวันนี้เป็นงานนะคะลงนามถวายพระพรนะคะ สมเด็จพระ ขอราชการ วันที่8 วัน เรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะและร่วมกิจกรรมต่างๆตามจุดต่างๆในวันภาษาไทย เป็นการกิจกรรมเสริมความรู้เป็นการเรียนนอกห้องเรียนค่ะ กิจกรรมหลากหลายประเภทเป็นการทักษะ ทักษะ นะคะ มีประสบการณ์ด้านภาษาไทยและ การกล้าแสดงออกในรูปแบบต่างๆดังนั้นเรียนเชิญผู้ปกครอง นะคะ หลังจากที่ขบวน ของเรานะคะจะร่วมงานแล้ว ผู้ปกครองทั้งทุกท่าน นะคะร่วมแรงร่วมใจนะคะตาม เรานะคะ การแสดงวันนี้ ค่ะ ระดับชั้น นะคะ มานะคะเพื่อที่จะแสดง ความสามารถของลูกหลานของเรานะคะก็เรียนเชิญ ท่านนะคะ ให้กำลังใจลูกหลานของเรา การแสดงเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2500
บ๊ายบายกล้องหน่อยนะ
ขี่ดิม้าน่ะม้ากันกล้วยขี่ไปดิจะถือ
แม็ก เป็นสั้นแม็ก
สวัสดีครับผมเป็นมังกรครับ
มังกรหรือมังกร
ค่ะมีร่มให้ไหมคะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะผู้ค่ะ ใส่ไม่ได้ จะมีแต่คน
ได้เยอะนะ
ครับ เดี๋ยวใจเย็น
เอามาคืนครูนะ
มาค่ะพอดีค่ะ
สุดหล่อของเราครับคุณครูจักรพันธ์